สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ามาแล้วนะคะ มาพร้อมรถกระบะหล่อๆค่ะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ มาอยู่เป็นเพื่อนกันได้ในทุกๆวันค่ะ ในคลิปนี้นะคะ แอดนำเสนอให้ชมเป็น Mitsubishi Triton รถปี สองพันสิบสอง ค่ะ สี่ ประตูสีขาวมุกนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เกียร์ธรรมดาค่ะทุกท่าน ตัวท็อปนะคะ สภาพค่อนข้างใหม่ค่ะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ ไม่เคยชน ไม่เคยทำสี สีเดิมจากโรงงานมาเลยค่ะ ใช้งานน้อยนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นสามพัน โลโดยประมาณเท่านั้นเองนะคะ รถต่อประกันชั้นหนึ่งตั้งแต่ป้ายแดงค่ะ ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ ช่วงล่างเดิมไม่มีเสียงดัง ระบบแอร์แว็กน้ำยาใหม่ รถพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ สมบูรณ์พร้อมขับค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มีเล่ม มีเอกสารพร้อมโอน ภาษี หกเจ็ด BookService อยู่ครบ ประกันชั้นหนึ่งถึงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ เครื่อง สองจุดสี่ เบนซินนะคะ เบนซินล้วนค่ะ ไม่แก๊สด้วย พิกัดดูรถได้แถวสัตหีบ จังหวัดชลบุรีค่ะ นัดหมายวันเวลาและไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ ไปทดลองขับไปตรวจสอบรถพร้อมเอกสารก่อนตัดสินใจ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินนำเสนอกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ